เขาส่งรูปพระมาตีราคาผม สี่แสน บาท สุดท้ายผมเช่ามาในราคา แปดหมื่น บาท สวัสดีครับผมเอสปากน้ำครับวันนี้ผมเพิ่งไปเช่าพระลูกค้ามาท่านหนึ่งส่งรูปมาจากนครสวรรค์พี่ท่านนี้มีประเด็นอยู่ที่ว่าเขาส่งรูปพระมาตีราคาผม สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน ผมบอกโอเคขอดูตัวจริงนิดนึงนะครับผมขับรถไปถึงนครสวรรค์สุดท้ายผมเช่ามาในราคา แปดหมื่น บาทจาก สี่แสน เหลือ แปดหมื่น บาทวันนี้ผมเลยมาถ่ายคลิปให้ดูกันว่าทำไมจาก สี่แสน ผมถึงเช่ามาในราคาแค่ แปดหมื่น บาทและทำไมผมถึงไม่โดนตบกระบาลนะครับที่ไปต่อราคาพี่เขาขนาดนั้นนะครับถ้างั้นถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะฮะองค์นี้เป็นพระปากน้ำรุ่นแรกนะฮะองค์นี้ลูกค้าเนี่ยส่งรูปพระมาให้ผมนะครับส่งมาจากนครสวรรค์เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะฮะว่าลูกค้าส่งมาเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับพระองค์นี้มีประเด็นตรงที่ลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยแล้วก็บอกกับผมว่าพระองค์นี้ตีราคาไว้ที่ สี่แสน บาทผมก็บอกว่าโอเคราคานี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตัวจริงแล้วกันนะครับถ้าเป็นพระที่สภาพโอเคไม่มีอุดไม่มีซ่อมก็โอเคเลยนะครับอีกวันนึงผมก็ขับรถไปเลยนะฮะขับรถไปที่นครสวรรค์พอไปถึงปุ๊บผมก็โอเคพี่ครับผมขอชมพระหน่อยนะครับ ลูกค้าก็พี่ชายท่านนี้ก็หยิบพระออกมาให้ดูนะฮะผมก็นั่งส่องส่องอยู่นานเลยส่องอยู่สักพักเลยส่องไปส่องมาใจนี้ตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนะครับพี่ชายท่านเนี้ยเปิดราคามา สี่แสน บาทผมก็บอกพี่ไปว่า พี่ครับ ไม่ถึงแสนได้ไหมครับถ้าเป็นคนอื่นอาจจะโดนตบไปแล้วนะ <laughs> นะครับผมก็ถามพี่เขาไม่ถึงแสนได้ไหมครับพี่เขาก็ตกใจเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมราคามันต่างกันเยอะเลยผมก็บอกพี่ครับพระพี่มีซ่อมครับพี่เขาก็บอกเฮ้ยผมได้มาจากคุณยายนะคุณยายให้ผมมาไม่เคยซ่อมหรอกผมก็บอกพี่ครับมีซ่อมจริงๆครับผมก็ค่อยๆชี้เขาดูจินตนาการว่าเรามาดูพร้อมกันนะครับเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยสีของเคลือบมันไม่เหมือนด้านบนเห็นไหมครับสีนี่มันคนละสีเลยพอคนละสีเนี่ยแปลว่าพระไม่เดิมพระไม่เดิมก็แปลว่าพระนั้นมีทำมาผมก็ดูว่าด้านบนนะด้านบนเนี่ยเป็นพระที่ไม่มีอะไรหมายถึงว่าเป็นพระแท้เดิมไม่ได้ทำอะไรมาแต่ดูด้านล่างนะครับสีด้านล่างเนี่ยดูฉ่ำๆเห็นไหมครับเพราะว่าเคลือบที่เขามาเคลือบใหม่เนี่ยเขาเคลือบกันคนละรอบพอเคลือบกันคนละรอบเนี่ยสีมันไม่กลืนกันถ้าเคลือบพร้อมกันเนี่ยสีมันต้องเสมอ และถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเนี่ย เคลือบที่ทำมาใหม่เนี่ยมันดูฉ่ำๆเห็นไหมครับส่วนด้านบนเนี่ยมันจะมีรอยแตกลายงานะครับซึ่งพวกนี้เขาเคลือบมาโอ้โหกี่ปีแล้วอะตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองสี่เก้ากว่า ก็จะ หกเจ็ดสิบ ปีแล้วอะนะครับเห็นไหมด้านล่างเนี่ยส่วนที่เวลามีซ่อมมีอะไรมามันจะชอบขึ้นฝ้าๆแบบนี้นะครับเห็นไหมในส่วนที่เป็นเคลือบเดิมนะครับถ้าเราซูมมันจะเป็นรอยแตกๆลายงานะครับนี่ส่วนด้านหน้าองค์นี้สวยหน้าตาสวยนะครับถ้าเดิมๆเนี่ยแบบนี้หลายๆแสนผมก็รับเช่าเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยเราดูนะ ยิ่งถ้าคว่ำหัวเห็นชัดเลยไหมครับว่าสีเขาไม่เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไล่กันไปดูพร้อมกันเลยนะว่านี่นะครับรอยที่เป็นซ่อมเนี่ยเห็นปะ จากด้านหน้ามาด้านข้าง เห็นไหมครับมันจะเป็นรอยเส้น จากด้านข้างไปถึงด้านหลังเห็นไหมครับ รอยมันจะต่อกัน นะฮะนี่ด้านหลัง หลังเสร็จเราไปอีกมุมนึงเห็นไหมมีเส้นต่อไปถึง ทุกมุมด้านข้างขององค์พระเลย นะครับแสดงว่าแบบนี้คือรอยมันถึงกันหมด แล้วก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับใครมีพระที่บ้านนะครับที่บอกว่าซ่อมเนี่ยซ่อมพวกนี้ซ่อมมานานแล้วไม่ได้เพิ่งซ่อมนะครับพระบางองค์พวกนี้เขาซ่อมมาหลายสิบปีแล้วก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจสิ่งที่เราทำได้ก็คือปล่อยในราคาที่สมเหตุสมผลแค่นั้นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ชายท่านนี้มากนะครับที่เปิดใจฟังนะครับพระมีซ่อมจริงๆครับไม่มีหลอกกันแน่นอนผมเช่าก็เลยนำมาอัดคลิปให้ชัดๆเลยว่าเออเนี่ยมีซ่อมจริงๆองค์ไหนสวยบอกสวยครับองค์ไหนซ่อมบอกซ่อมตามสภาพทุกอย่างผมตรงไปตรงมา
ก็หวังว่าพี่ชายท่านนี้นะครับจะเข้ามาดูคลิปที่ผมถ่ายวันนี้เพื่อเป็นหลักฐานว่าผมพูดกับพี่คำไหนคำนั้นพระมีซ่อมซ่อมจริงๆผมก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ชายท่านนี้มากๆนะครับที่ไว้วางใจอ่ะนะครับที่ยังเชื่อเรานะครับผมไม่ซีซัวแน่นอนยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะฉะนั้นคลิปหน้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยถ้ามีเรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ